กราบสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะสำหรับวันเสาร์นะคะที่10แล้วนะคะวันนี้นะคะก็เป็นวันพระนะคะขอพี่ๆทุกท่านนะคะมีความสุขนะคะ สุขกายสุขใจนะคะสุขสบายใจนะคะแล้วก็มีเงินใช้นะคะดูช่องเรานะคะขอให้มีความสุขนะ ใครที่มีความทุกข์ไม่ต้องดูนะคะนะ ดูแล้วทุกข์อย่าดูนะคะดูแล้วมีความสุขเพราะช่องเรานะอยากให้แบบพี่ๆนะคะเข้ามาแล้วผ่อนคลายนะเข้ามา ดูพวกเราไปด้วยนะคะแล้วก็มีเงินใช้ไปด้วยนะคะบางครั้งอาจจะไม่ได้สมหวังดั่งใจใครทุกๆคนนะคะทุกๆอย่างอย่างที่บอกแหละค่ะตัวเลขนะคะเราไม่รู้หรอกว่าเลขจะออกอะไรนะแต่พวกเรานะไม่ว่าจะเป็นหนูเองคุณบูมก็ทำเต็มที่ในทุกๆวันนะของคุณบูมลงไปแล้วนะคะในช่อง BA นะวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ แนวทาง ฮานอยนะคะฮานอย VIP ฮานอยพิเศษนะคะเม็ดเดียวนะคะก็ไปรับชมได้นะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบคุณบูมเนาะและที่สำคัญนะคะฝากกันไว้ด้วยนะคะแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอนไปกดติดตามไว้หรือยังคะ นะสำหรับ แนวทางดีๆนะคะสำหรับหุ้นไทยนะลงให้ทุกๆวันนะคะสำหรับบนตรงนะคะใครได้หรือไม่ได้ยังไงก็สามารถพูดคุยกันได้ นะอยากไปอยู่ห้องวีด้วยกันนะคะไปอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันก็ไปติดตามทางแฟนเพจได้ว่าทำยังไงนะถึงเราจะได้ไปอยู่กับน้องเอน้องบูมนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาคำนวณอะไรบ้างฝากคนใหม่ด้วยนะเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมคำนวณหลายชุดหลายอะไรหรือหลายเกินอะไรประมาณนี้นะเลขหลายเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะการคำนวณเรามีแค่ชุดเดียวต่อ1หวยนะคะเพราะว่าเราเนี่ย ไม่ได้แบบว่าสเปะสปะนะคะแนวทางของเราวันแรกจนถึงวันนี้เหมือนเดิม เน้นเด่นเน้นลองกันเจาะเน้นเจาะลองเจาะกันแล้วก็3ตัวให้ท่านผู้ชมนะวันนี้มีอะไรบ้าง เตรียมจดกันนะคะมีลาวสตาร์ฮานอยพิเศษฮานอย มาเลค่ะไม่ได้เลยและ VIP การคำนวณ5การคำนวณนะคะฟังหนูอย่าเพลินนะคะวันนี้เรามาเข้าคำคมก่อน วันนี้จะมาเป็นกรอนดีกว่ากรอน <laughs> แม้จะล้มลงบ้างก็ช่างเถิด ก้าวที่เลิศรออยู่สู้จุดหมาย แค่ลุกขึ้นและเลื่อนขับเคลื่อนกาย ไม่เคยสาย สำหรับผู้สู้ชีวิตนะคะโอ้โห สู้ๆนะคะสู้ๆทุกๆคนนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะช่วงนี้พายุเข้า หลายๆจังหวัดก็เกิดน้ำท่วม นะหลายๆจังหวัดก็มีทุกวันนี้นะคะโรคระบาดก็เยอะนะคะไข้เลือดออกก็มีนะคะเนาะหลายๆอย่างฝนตกร้อนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยขนาดตัวหนูเองนะอยู่แต่บ้านเฉยๆนะยังจะป่วยเลยนะพี่ๆก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยบางคนไปทำงานนะช่วงนี้พกร่มได้พกร่มกันไปพกถุงได้พกถุงกันไปพกไปทำไมรู้ไหมคะเอาไว้ใส่นะป้องกันตัวเองนะคะจาก อากาศร่มก็กันแดดใช่ไหมคะ ถุง เขาเรียกชุดคลุมอ่ะก็กันฝน เนาะ รักและเป็นห่วงจุ๊บจุ๊บ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะการคำนวณจะเริ่มที่ลาวสตาร์เมื่อวานออก705ล่างออก94นะคะ ต่อด้วยวันที่10ลาวสตาร์เด่น5รอง6เน้น54 59 52รอง67 64 69กัน50 64แว่นก็เหมือนกับว่าเป็นแสงสะท้อนนะคะทั้งที่ปิดหน้าจอมืดแล้วอ่ะ3ต้นต่อนะคะ952 469 954นะคะหลักร้อยอาจจะเป็น9 ก็เป็นไปได้ต่อกันด้วยฮานอยพิเศษ ของเราพิเศษทุกๆวันนะคะพิเศษใส่ไข่ด้วยนะคะ หาผลก่อนเมื่อวานเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เมื่อวานเข้าหรือเปล่าวันที่9ออก641ล่างออก08นะคะเข้าวิ่งรูทนะคะ1มานะคะเจาะไม่เข้านะคะต้องขออภัยแต่วิ่งรูทยินดีด้วยปรบมือสิคะรออะไรนะคะปรบมือ อย่าไปดูใกล้ๆคนข้างๆนะเขาจะบอกเป็นอะไรเนี่ยนะดูอะไรนะ ไร้สาระจริงๆนะบอกแล้วช่องเรามาคู่คำคมมาคู่สาระมาคู่ไร้สาระดูแล้วผ่อนคลายดูแล้วหายเครียดแน่นอนนะคะ สำหรับวันที่ ฮานอยพิเศษ วันที่10เด่น0รอง9เน้น09 01 05รอง98 96 95กัน น้องนั่งแบบนี้03 96 96ซ้ำใช่ไหมคะ91ไม่ผิดไม่ใช่ A แน่นอนนะสำหรับ3ตัวต่อ803 196 905ต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมดูดิ ท่านผู้ชมเห็นไหมมืดตื้อๆนะคะมองไม่เห็นจริงๆเพราะว่าถ้ามองเนี่ยแสงจะแสงเข้าแว่น เนาะ เลยต้องปิดหน้าจออาจจะแบบเพี้ยนๆบ้างต้องขออภัย ต่อกันด้วย ฮานอย ธรรมดา แต่ไม่ธรรมดานะคะ <laughs> เพราะว่าเข้าทุกวันอย่างน้อยใส่วิ่งใส่รูทยินดีด้วยนะคะอ่ะสำหรับวันที่9ออก5 4 1 9 9ไม่มีเลขจะออกนะคะออกคล้ายๆกันถ้าใคร เล่น ฮานอยพิเศษ เล่นฮานอยธรรมดาก็เข้าแหละพอออก1 4 4 1อยู่อย่างเงี้ย ไม่แน่วันนี้อาจจะเป็นไปได้ออกซ้ำก็เป็นไปได้นะคะ <laughs> เราไม่แน่นอนกับฮานอยแน่นอนนะสำหรับวันที่เมื่อวานเข้าวิ่งรู้นะคะ9มานะเพราะว่าออก99ไม่มีเบิ้ลแน่ๆนะคะถ้าเจาะเบิ้ลนะคะ ต่อด้วยวันที่10ฮานอยเดน5ลอง6เน้น57 54 59ลอง65 67 64กัน69 58 960 956 957ยาวๆนะยาวเลยนะไปต่อจะรออะไรสำหรับฮานอยไม่ใช่สำหรับมาเลนะพูดผิดอีกแล้ว เดี๋ยวพี่ๆก็คอมเมนต์มาบ่นกันอีกนะอย่าบ่นนะคะให้อภัยหนูเถิดหนูแก่แล้วนะคะใส่แว่นแล้ว <laughs> สำหรับมาเลนะคะวันพุธที่ผ่านมาออก460ล่าออก57ซึ่งเข้าวิ่งนะคะวิ่ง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 เข้าวิ่ง4นะคะก็อย่างน้อยก็มานะคะแต่ยังเข้าวิ่งมาเลยังไม่หลุดเลยเรามาดูกันต่อสำหรับวันที่10เนาะวันนี้หนูจะบอกว่าเสาร์อาทิตย์เล่นกันเบาๆและซึ่งตรงวันพระด้วยนะคะ ก็เล่นกันเบาๆเนาะ ทำเต็มที่ในทุกวันไม่มีใครมาเล่นๆนะคะมาจริงจังตลอดในทุกวันถึงจะเบอร์บ้างนะคะ สำหรับวันที่10มาเลเดน0ลอง9เน้น08 05 07ลอง90 94 98กัน91 01ขออนุญาตเอาแว่นขึ้นข้างบนดีกว่าเพราะว่าขออนุญาตเอาแว่นขึ้นข้างบนเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าไม่ได้เปิดแอร์แล้วฝ้าขึ้นมองไม่เห็นนะคะอ่ะต่อด้วย3ตัวนะ609 698 601อันนี้แว่นสายตานะคะไม่ได้แว่นแฟชั่นนะแว่นสายตาไกลมองไกลไกลไม่เห็น มองไกลเห็นอยู่ค่ะ ต่อกันเลยนะคะ กับแนวทางสุดท้ายคือฮานอย VIP เมื่อวานออก 049 ล่างออก 57 เข้าหรือเปล่า เข้าหรือเปล่า ส่งเสียงหน่อยเร็ว เข้าวิ่งรูทนะคะ 5 วิ่งรูท 5 มาเน้นๆกันเลยเจาะเน้นๆกันอีก 57 อย่างนี้ต้องทำอะไรคะ ปรบมือสิคะ โอ้โห น้องเอ๋เก่งขนาดนี้ ปรบมือสิคะ รออะไรนะคะ ใครปรบมือขอให้รวยๆนะคะ <laughs> ตอนเรื่องที่ 10ฮานอย VIP ยาวไปยาวไปนะ วันนี้เด่น0กับ9มาก เด่น0ลอง9เน้น 02 05 01 เคยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้แต่งหน้านะ หน้าขาวคิ้วก็ไม่มีนะคะ เขาบอกผู้หญิงสวยได้ด้วยคิ้วนะคะ วันนี้ไม่มีคิ้ว สวยด้วยจิตใจมากกว่า ลอง 90 98 96 กัน 03 95 109 305 496 นะคะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางดีๆไม่ว่าจะเป็นลาวสตาร์ฮานอยฮานอยพิเศษฮานอยธรรมดาและฮานอย VIP ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชม ขอให้เฮงๆขอให้รวยคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาขอให้สำเร็จดังใจปรารถนานะคะ ขอให้เฮงๆและพบกันพรุ่งนี้นะคะ พร้อมกับลาวมาแล้ว ใครต้องการลาวมาแล้วนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะลาวมาแล้วเด้งบนเด้งล่างเด้งบนเด้งล่างเข้าตลอดเลยนะคะ อยากได้แนวทางคอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ คอมเมนต์ถึง500 คอมเมนต์ลงพรุ่งนี้เลยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ